เราจะมาดูดวงการงานการเงินแล้วก็การเรียนนะคะ ประจำ วันอาทิตย์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ใครมีปัญหาอยากปรึกษาหารือแม่ขุนทองไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวนะคะ แม่ขุนทองยินดีที่จะตอบ ทุกคำถามเลยนะคะ อย่าไปคิดมากนะคะ กับช่วงภาวะอย่างนี้นะคะ มีอะไรก็พูดคุยปรึกษาหารือได้นะคะ ใครอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แม่ขุนทองจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ อยากเช็คดวงส่วนตัวของตัวเองนะคะ ที่ใต้คลิปนะคะ ก็จะมีช่องทางการเช็คดวงให้สองช่องทางนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่เดอะซันนะคะ ก็ถือว่า ช่วงนี้นะคะ การเงินการทองของคุณดีนะคะ อาจจะมีช่องทางทำมาหากินนะคะสำหรับคนทำธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะช่องทางในออนไลน์หรือหน้าร้านอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ของคุณดีนะคะ คุณมีไอเดียดีๆนะคะ ที่จะทำมาค้าขายแล้วได้เงินทองมานะคะ คุณอาจจะได้เงินทองจากการค้า ขายทรัพย์สินของคุณนะคะ หรือเงินทองจากการค้าขาย จากการมีภาวะที่ได้เงินจากการเสี่ยงโชคอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับคนว่างงานนะคะ คุณก็หาอะไรทำไปก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ผ่านโควิดไปแล้วนะคะ คุณก็จะมีงานการทำมั่นคงขึ้นนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้มีจ็อบเล็กๆน้อยๆนะคะ ค้าขายในออนไลน์อย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ หลังโควิดไปแล้วคุณจะมีข่าวดีในการปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะ ปรับเลื่อนตำแหน่งนี้นะคะสำหรับคนรับราชการนะคะ ถือว่าจะมีข่าวดีในการปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าโยกย้ายตำแหน่งนะคะ โยกย้ายกลับภูมิลำเนานะคะ หรือสอบเลื่อนขั้นนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ ก็จะมีความโชคดีนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ คุณจะได้งานที่ มีรายได้ ดีนะคะ แล้วก็ให้อดทนต่อสู้ฟันฝ่าไปนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณจะพบช่องทางดีๆนะคะ งานนี้ไม่ได้งานแรกหรืองานสุดท้ายของคุณนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะมีงานต่อๆไปนะคะ เพื่อเป็นสะพานนะคะทำอดทนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะพบช่องทางดีๆนะคะ ที่สร้างความมั่นคงให้คุณนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะ คนที่กำลังจะจบการศึกษาจบแน่นอนนะคะ แล้วคุณหลังจบการศึกษาคุณได้งานงานที่ดีนะคะ มีความมั่นคงนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่ เจ็ดไม้เท้านะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรคุณตั้งใจจริงนะคะ คุณไม่วอกแวกอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ ในเรื่องของการงานหรือทำธุรกิจนะคะ ช่วงนี้มันอาจจะติดโควิดนิดนึงนะคะ ให้คุณทำอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นจ็อบพิเศษไปนะคะ คุณก็จะผ่านพ้นช่วงนี้ไปนะคะ หรือถ้าคนพอที่จะดูแลตัวเองได้นะคะ มีเงินเก็บบ้างอย่างนี้นะคะ ก็ให้วางแผนงานในอนาคตไว้สักเดือนสองเดือนนี้นะคะ พอทำงานแล้วนะคะ คุณก็เอาแผนที่คุณวางไว้ออกมาใช้อย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ ก็ถือว่าคุณจะมีช่องทางอะไรใหม่ๆนะคะ ที่ทำมาหากินมุ่งมั่นตั้งใจเข้านะคะ หลังโควิดไปแล้วนะคะ คุณได้งานแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ คุณก็ทำงานของคุณไปนะคะ หลังโควิดไปแล้วนะคะ จะมีอะไรดีๆในเรื่องของการงานนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะได้จ็อบพิเศษรายได้เสริมเพิ่มเข้ามานะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ คุณเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจทำงานตลอดมานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนนะคะ ให้การช่วยเหลือผลักดันในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่นะคะ คุณอาจจะได้เกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ย้ายกลับภูมิลำเนาก็เป็นไปได้นะคะ หรือจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ อย่างเงี้ยคุณก็สอบได้นะคะ หรือสอบเป็นข้าราชการอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ สำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจกับการงานที่มีอยู่ข้างหน้านะคะ ถือว่าเอ่อทำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีช่องทางอะไรดีๆ ที่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงนะคะ ตอนนี้ก็ ให้พ้นช่วงโควิดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณจะมีช่องทางมีเพื่อนดีๆแนะนำงานให้นะคะ สำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะ รวมทั้ง ทีซีสโปรเจกต์จบแล้วก็วิจัยด้วยนะคะ ให้น้องๆมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเดียวน้องๆจบแน่นอนนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ ได้ไพ่แปดเหรียญนะคะ ถือว่าคุณ ที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ มีโรงงานเปิดร้านเปิดรวงอะไรต่างๆนะคะ เงินทองก็จะไหลมาเทมาจากไอเดียของคุณนะคะ ที่คุณมีอยู่นะคะ มีช่องทางอะไรใหม่ๆนะคะ สำหรับคนว่างงานนะคะ คุณจะมีช่องทางเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำมาหากินที่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ หลังโควิดไปแล้วนะคะ คุณก็จะได้งานที่มั่นคง มีเงินเดือนดีๆนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ คุณจะได้ปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะ ปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะ มีช่องทางทำมาหากินในอาชีพที่สองเพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับคนที่รับราชการนะคะ คุณจะได้ปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะ หรือสอบเข้า สอบเข้าเป็นข้าราชการได้นะคะ หรือสอบปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งย้ายกับภูมิลำเนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณจะพบช่องทางทำมาหากินนะคะ ที่ได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำนะคะ ก็ถือว่ามีอะไรที่ดีนะคะ ทำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวทุกๆอย่างจะมีช่องทางไอเดียดีๆนะคะ ถ้าคุณมุ่งมั่นอดทนนะคะ ไม่เครียดเกินไปนะคะ มีสติกับตัวเองนะคะ เดี๋ยวทุกๆอย่างนะคะ จะนำพาสิ่งที่ดีมาให้เรานะคะ มีช่องทางใหม่ๆที่ดีสำหรับอาชีพเรานะคะ สำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ คุณเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีเยี่ยมนะคะ รวมทั้งคนที่จะจบการศึกษานะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะ รวมทั้งทีซีสโปรเจกต์จบด้วยนะคะ คุณอาจจะได้เกียรตินิยมด้วยนะคะ หลังจบการศึกษาแล้วคุณจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ ให้มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ถือว่าจะมีอะไรที่ดีในชีวิตนะคะ มีอะไรที่มั่นคงนะคะ ในชีวิตสำหรับเรื่องการงานการอะไรต่างๆนะคะ คุณมีภาวะที่มีช่องทางนะคะทำมาหากินใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าในโลกออนไลน์หรือหน้าร้านนะคะ คุณทำธุรกิจนะคะ คุณเปิดโรงงานอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์คุณดีนะคะ แล้วคุณจะมีไอเดียดีๆนะคะ ที่จะนำเงินทองมาสู่คุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะ ค้าขายในหน้าร้านนะคะ หรือค้าขายในโลกออนไลน์ก็ตามแต่นะคะ คุณจะมีไอเดียไม่เหมือนใครอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ คุณจะมีข่าวดีนะคะ หลังโควิดไปแล้วคุณจะได้งานการทำนะคะ ช่วงนี้ก็หาอะไรทำไปก่อนแก้เซ็งนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็ถือว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นความสามารถของคุณนะคะ ช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ให้คุณผ่านพ้นเรื่องการงานไปนะคะทำให้ มีขวัญกำลังใจในการทำงานนะคะผลักดันให้คุณได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ มีความก้าวหน้าในเรื่องของงานนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ ถือว่าคุณจะมีการสอบเลื่อนขั้นอย่างนี้นะคะ ปรับเลื่อนเป็นข้าราชการนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่การงานหรือย้ายกลับภูมิลำเนานะคะ มีช่องทางอะไรดีๆนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีเยี่ยมนะคะ รวมทั้งคนที่กำลังจะจบการศึกษาจบแน่นอนนะคะ คนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณจะมีงานการที่ดีทำนะคะ มีคนชักชวนงานนะคะ ให้คุณไปทำงานอะไรดีๆนะคะ ไม่ผ่านพ้นช่วงโควิดไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าคุณจะมีช่องทางอะไรดีๆนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่สิบไม้เท้านะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ การงานอะไรต่างๆนะคะ คุณอาจจะเครียดนิดนึงนะคะ กับภาวะงานหรือ ช่วงโควิดนี้นะคะ การทำมาหากินสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ มันก็ยากนิดนึงนะคะ อาจจะทำหลายๆอย่างรวมกันนะคะ เพื่อที่จะได้เงินมาจากหลายๆทางอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าคุณผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็รอดไปได้ทุกอย่างนะคะ ให้มุ่งมั่นตั้งใจต่อสู้ไปนะคะ คุณเป็นคนที่สู้ยิบตาอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็รอดนะคะ แล้วก็ดีด้วยนะคะ สำหรับคนว่างงานนะคะ คุณก็หาช่องทางอะไรใหม่ๆทำมาหากินไปก่อนนะคะ เพราะหลังโควิดแล้วจะมีบริษัทหลายบริษัทนะคะ ติดต่อให้คุณไปทำงานนะคะ ให้รอคอยนิดนึงนะคะ คนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการงานนะคะ ทำหลายอย่าง ทำหลายหน้าที่อย่างนี้นะคะ ก็ต่อสู้ฟันฝ่าไปนะคะ หลังโควิดไปแล้วคุณได้เลื่อนตำแหน่งแน่นอนนะคะ หรือตอนนี้คุณอาจจะมีจ็อบพิเศษเพิ่มเข้ามา ให้คุณมีรายได้เสริมเพิ่มเข้ามานะคะ สำหรับคนที่รับราชการนะคะ คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะคะ โดยเฉพาะคนทำงานในสายการแพทย์นะคะ ผ่านพ้นช่วงโควิดไปแล้วนะคะคุณก็จะได้พักเต็มที่นะคะขอให้บุญกุศลที่คุณทำนะคะให้คุณพ้นช่วงวิกฤตตรงนี้ไปได้นะคะสำหรับคนที่ทำสายการแพทย์หมอพยาบาลอะไรต่างๆนะคะให้คุณพระคุ้มครองคุณนะคะ ให้ผ่านพ้นทุกๆอย่างไปได้นะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะคุณก็จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีการสอบเลื่อนขั้นนะคะสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตามที่คุณขอย้ายนะคะโยกย้ายไปรับตำแหน่งอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะงานจะเหน็ดเหนื่อยนะคะไม่ว่าในเรื่องของเจ้านายไม่ว่าในเรื่องของตัวงานนะคะให้คุณต่อสู้ฟันฝ่านะคะผ่านพ้นช่วงโควิดไปแล้วเดี๋ยวคุณจะมีลู่ทางดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องอาชีพนะคะให้สู้ต่อไปนะคะแม่ขุนทองเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่ น้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะอาจจะเรียนหนักมากนะคะช่วงนี้นะคะแล้วก็อาจจะเรียนจากบ้านเรียนจากออนไลน์นะคะให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะผลการเรียนก็จะออกมาดีเยี่ยมสำหรับคนที่กำลังจะจบการศึกษานะคะคุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะพอจบแล้วคุณอาจจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะอาจจะสอบชิงทุนได้อย่างนี้นะคะก็ถือว่าดีทีเดียวเลยนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่เก้าเหรียญนะคะก็ถือว่าคุณจะมีโชคดีในเรื่องของเงินนะคะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะคุณอาจจะขยับขยายธุรกิจสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ ได้ค้าขายในช่องทางใหม่ๆนะคะที่ทำเงินให้คุณอย่างดีเลยนะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะคุณก็จะมีข่าวดีในเรื่องของงานหลังโควิดไปแล้วนะคะที่มีเงินเดือนดีๆนะคะช่วงนี้ก็หาอะไรทำไปก่อนนะคะขายก๊อกๆแก๊กๆไปนะคะเพื่อให้ได้ให้ได้ได้รายได้มาอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ คุณจะมีเกณฑ์ที่ได้ปรับเลื่อนเงินเดือนปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะแล้วก็มีอาชีพเสริมเพิ่มเข้ามานะคะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะคุณได้ปรับเลื่อนเงินเดือนแน่นอนนะคะแล้วก็สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะคุณช่วงนี้ก็เตรียมตัวไปนะคะเขาอาจจะเลื่อนการสอบไปนะคะคุณก็อย่าไปคิดมากนะคะก็ถือว่าเลื่อนเอ่อเลื่อนการสอบก็ถือว่ามีคุณมีเวลาอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะปรับเป็นข้าราชการอย่างนี้นะคะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมันมีแนวทางดีๆนะคะสำหรับคนรับราชการนะคะสำหรับคนอยู่ต่างประเทศเช่นกันนะคะคุณก็จะมีลู่ทางทำมาหากินนะคะ ได้งานที่ดีนะคะได้เจ้านายที่ดีอาจจะมีภาวะขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงนะคะเจ้านายนะคะให้อดทนมุ่งมั่นตั้งใจนะคะเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองนะคะเงินทองก็จะไหลมาเทมานะคะพบช่องทางอาชีพใหม่ๆนะคะหลังโควิดไปแล้วนะคะให้ต่อสู้ดิ้นรนไปนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะคุณเป็นคนที่เรียนเก่งอยู่แล้วแต่ออกจะขี้เกียจนะคะให้มุ่งมั่นตั้งใจอย่างเดียวนะคะผลการเรียนก็ออกมาดีเยี่ยมนะคะ คนที่จบการศึกษากำลังจะจบการศึกษานะคะ จบการศึกษาแน่นอนนะคะ แถมได้เกียรตินิยมด้วยนะคะ หลังจบการศึกษาคุณอาจจะได้มีงานการที่มั่นคง มีเงินเดือนดีๆนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่หกดาบนะคะ ก็ถือว่ามีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ จากนี้ไปนะคะ ที่ผ่านมามันเกิดภาวะไม่ดีเลยนะคะ มีภาวะเครียดนะคะ มีภาวะที่ย่ำแย่ไม่ว่าการงานการเงินแล้วก็การเรียนนะคะ แต่จากนี้ไปนะคะ การเงินก็ถือว่าไหลมาเทมานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ เปลี่ยนอาชีพใหม่นะคะ พบช่องทางใหม่ๆ ในการทำมาหากินสำหรับคนทำธุรกิจค้าขายนะคะ ถือว่าจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ มีอะไรที่ดีเข้ามานะคะ สำหรับคนว่างงานนะคะ ก็ถือว่ามีช่องทางทำเงินที่ดีนะคะ แล้วก็หลังโควิดไปแล้วคุณจะได้เปลี่ยนแปลงงานนะคะ ได้งานแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ อาจจะตกงานนะคะ หลังโควิดไปแล้วคุณได้งานแน่นอนนะคะ หรือบางคนก็ยังทำงานอยู่นะคะ อาจจะได้โยกย้ายออฟฟิศนะคะ หลังโควิดไปแล้วนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับคุณนะคะ โยกย้ายตำแหน่งอะไรอย่างนี้นะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งที่ดีนะคะ ถือว่ามีขวัญกำลังใจมากขึ้นนะคะ มีภาวะที่ดีเกี่ยวกับหน้าที่การงาน มีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะสำหรับคนรับราชการนะคะ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ หรืออาจสอบเลื่อนขั้นได้ สอบเป็นข้าราชการได้นะคะ ก็โยกย้ายไปรับตำแหน่งนะคะ ย้ายกลับภูมิลำเนาอย่างนี้นะคะ มีช่องทางดีๆนะคะ สำหรับงานการนะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ก็จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานนะคะ ที่ดีกว่าเดิมนะคะ หลังโควิดไปแล้วยิ่งจะดีใหญ่นะคะ จะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ ให้อดทนฟันฝ่านะคะ ให้ต่อสู้นะคะ มีสตินะคะ อย่าไปนอย อย่าไปอะไรนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นก็มีสติอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่ไกลบ้านเมืองนะคะ มีอะไรก็พูดคุยกับแม่ขุนทองได้นะคะ ถามมานะคะ แม่ขุนทองตอบทุกคนอยู่แล้วนะคะแล้วก็น้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนจากที่มันหนักเหนื่อยนะคะ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ อยู่บ้านนะคะ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณแม่ดูแลหาอาหารอร่อยๆให้ทานอย่างนี้นะคะ คุณก็มุ่งมั่นตั้งใจเรียนเข้านะคะ เพราะท่านก็ช่วยเราเต็มที่แล้วนะคะ นอนอยู่บ้านก็อ่านหนังสือบ้างนะคะ อย่างนี้นะคะ ผลการเรียนก็จะออกมาดีนะคะ รวมทั้งคนที่จะจบการศึกษานะคะ คุณจบแน่นอนนะคะ แถมคุณจบแล้วนะคะ คุณก็จะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะ หรือไม่เช่นนั้นนะคะ ก็จะได้งานการที่มั่นคงทันทีนะคะ คำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ มันอาจจะมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเสียงดังบ้างนะคะ เพราะอัดคลิปอยู่นอกห้องนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ มีปัญหาปรึกษาหารือแม่ขุนทองได้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ในเรื่องการงานการเงินแล้วก็การเรียนนะคะ เฮงเฮงรวยๆนะคะ ปลอดภัยจากโรคร้ายพยันพยานอันตรายต่างๆทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ